เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความต้องการที่อยากจะสร้าง software ที่มีคุณภาพ และส่งให้ถึงมือผู้ใช้ได้อย่างรวดเร็วกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่ง Test Driven Development หรือ TDD เนี่ย ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราทำสำเร็จได้ตามเป้าหมาย แต่ทีนี้พอเวลาพูดถึงคำว่า test เนี่ย developer หลาย ๆ ท่านอาจจะมีภาพที่ไม่ดีกับมันเท่าไหร่ อย่างเช่นเคยทำแล้วรู้สึกว่า test เนี่ยมันทำยาก มันทำให้เสียเวลาในการเขียนโค้ด หรือ test มันเป็นงานของ tester ไม่ใช่หรอ ทำไมเราถึงต้องทำด้วย ใน Podcast นี้ผมก็อยากจะเล่าว่า TDD เนี่ยคืออะไร ทำไมเราถึงต้องทำ และจะทำยังไงนะครับ ซึ่งก็หวังว่ามันจะตอบข้อสงสัยและความเข้าใจผิดต่างๆ ไปด้วยในตัว สวัสดีทุกท่านนะครับ Copy Paste Engineer ครับ Test Driven Development หรือ TDD เนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นคอนเซปต์ที่มีมานานแล้วนะครับ แต่ค่อนข้างน่าแปลกใจที่ซอฟต์แวร์โปรเจกต์ที่ผมทราบในหลาย ๆ ที่เนี่ยยังไม่ได้นำไปใช้งานมากเท่าที่ควร วันนี้ผมก็อยากจะลองเรียกว่าโน้มน้าวทุกท่านดูนะครับว่า TDD เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำถ้าเราอยากให้ซอฟต์แวร์ของเราใช้งานและ maintain ได้ในระยะยาว ผมขอเริ่มจากเรื่องพื้นฐานก่อนนะฮะ เริ่มจากคุณต้องเข้าใจงานจริง ๆ ของคุณก่อน ถ้าคุณทำงานที่ต้องเขียนโค้ดเนี่ย หน้าที่ของคุณไม่ใช่แค่การเขียนโค้ดออกมาให้ได้นะครับ แต่เป็นการเขียนโค้ดที่ดีออกมา เพราะงั้นจริง ๆ แล้วแต่ละคนเนี่ยควรจะเป็นคนที่รับผิดชอบคุณภาพโค้ดของตัวเองให้ดีอยู่เสมออยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งในการที่จะเขียนโค้ดที่มีคุณภาพออกมาได้เนี่ย สิ่งที่ต้องมีก็คือ process หรือขั้นตอนกระบวนการในการทำงานที่ทุกคนปฏิบัติตามนะครับ เพื่อนผมเคยยกตัวอย่างเรื่องนี้ให้ฟังเมื่อนานมาแล้ว แล้วผมชอบมาก เขาบอกว่าให้ลองนึกภาพว่าเราเนี่ยจ้างบริษัทแห่งหนึ่งมาสร้างบ้านให้เรานะครับ แต่พอเริ่มงานวันแรกปุ๊บเนี่ย มีวิศวกรเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า ผมรู้ดีว่าการสร้างบ้านเนี่ยมันทำยังไง ผมพร้อมเริ่มสร้างเลย พอพูดจบเนี่ยเขาก็หยิบอิฐหยิบปูนขึ้นมาทำทันที คุณคิดว่าคุณอยากอยู่ในบ้านหลังนี้ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นสามัญสำนึกของทุกคนอยู่แล้วแหละ ว่าเวลาสร้างอะไรบางอย่างในโลกความเป็นจริงนะฮะ process ที่รัดกุมเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่วิศวกรมืออาชีพต้องทำ เขาต้องออกแบบต้องวิเคราะห์ ต้องพิสูจน์สมมติฐานต่างๆ มากมาย ก่อนที่จะเริ่มลงมือทำจริง แล้วระหว่างที่กำลังทำอยู่เองเนี่ยก็ต้องคอยติดตามคอยสังเกตต่อไปด้วยว่า ที่เราทำมันยังเป็นไปตามการออกแบบอยู่หรือเปล่า ยังตอบโจทย์ที่ได้รับมาอยู่หรือเปล่า ซึ่งในการสร้างซอฟต์แวร์จริงๆก็ไม่ต่างกันครับ เราก็ยังต้องทำทุกอย่างอย่างรอบคอบที่สุด ไม่ต่างจากการสร้างบ้านสร้างตึก ต่อให้คุณจะมีโปรแกรมเมอร์ที่ฉลาดสุดๆ จริงๆ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังอยู่เนี่ยก็เป็นคนฉลาดนะครับ คนฉลาดเนี่ยอาจจะสามารถคิดสิ่งที่ยุ่งยากยุ่งยากในหัวเขาอะได้อย่างรวดเร็ว และสามารถสร้างซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนได้ภายในเวลาแบบไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมง แต่ถ้าเขาไม่สามารถทำตาม process ที่เหมาะสมได้เนี่ย ผมว่ามันไม่มีความหมายเลย เพราะว่าซอฟต์แวร์ชิ้นนั้นฮะไม่ได้การันตีว่ามันถูกออกแบบตามมาตรฐาน เพราะงั้นมันอาจจะสร้าง cost ในการ maintain และการ refactor ที่สูงตามมา หรือคุณอาจจะต้องไปจ้างคนฉลาดมาเพิ่มเพื่อดูแลมันต่อ หรือไม่ก็ทุบทิ้งแล้วทำใหม่หมดนะฮะ มันก็จะเป็นภาระขององค์กรต่อไปในอนาคต เพราะงั้นสำหรับผม ผมให้ความสำคัญกับความฉลาด น้อยกว่า process ที่รอบคอบและรัดกุม มากพอที่ทุกคนน่ะจะสร้างซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพได้เหมือนกัน เกริ่นมาซะยาวนะครับ ทีนี้เราที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ TDD TDD เนี่ยมันเป็น process ในการเขียนโค้ดที่ช่วยให้เราได้ค่อยๆ นึกถึงการออกแบบทีละนิดทีละนิด ค่อยๆ เขียนโค้ดและ refactor โค้ดไปพร้อมๆ กันอย่างระมัดระวัง มันจะบังคับให้เราคอยปรับปรุงดูแลคุณภาพโค้ดและการออกแบบของเราเนี่ยให้ดีอยู่เสมอ และก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เราทำไป ไม่ใช่แค่เขียนโค้ดให้ทำงานได้ ซึ่งการทำ TDD เนี่ยถ้าให้อธิบายแบบง่ายสุดเลยนะฮะ คือมันเป็นกระบวนการที่เป็น loop ประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนวนไปเรื่อยๆ 1 คือการเขียน test ขึ้นมา 1 test case ว่าเราต้องการให้โค้ดเราเนี่ยมีพฤติกรรมยังไง 2 คือการเขียนโค้ดเพื่อให้มันทำงานได้ตาม test case เมื่อกี้ที่เราวางไว้ และ 3 คือการ refactor โค้ดให้ดีทำ3ขั้นตอนนี้วนไปเรื่อยๆ จน software เราเสร็จสมบูรณ์จำง่ายๆเป็น 3 คำว่า test code refactor นะครับ วิธีการเนี่ยมันมีแค่นี้เลยฮะ จุดที่ควรสังเกตก็คือเราเขียน test case ก่อน แล้วค่อยเขียนโค้ดเพื่อให้ test case นั้นผ่าน และเวลาเขียน test เนี่ยเราเขียนทีละ1 test case เท่านั้น ถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับ เขียน test ที่หลังโค้ดไม่ได้หรอ หรือเขียน test case ให้มันหมดหมดไปทีเดียวเลยไม่เร็วกว่าหรอ เหตุผลมันค่อนข้างซับซ้อนแต่ก็สำคัญนะฮะ ผมจะขออธิบายให้ฟัง อย่างแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจเนี่ยก็คือ test driven development ถึงชื่อมันจะบอกว่า test นะครับ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของการทำ test แต่เป็นเรื่องของการออกแบบ จริงอยู่ว่าเราเขียน test case ในขั้นตอนแรกก็จริง แต่เป้าหมายของ test case นี้เนี่ยมันไม่ได้เอาไว้ตรวจสอบว่าเราเขียนโค้ดถูกต้องตามอัลกอริทึมหรือเปล่า แต่เป้าหมายคือเราเขียน test case นี้ขึ้น เพื่ออธิบายพฤติกรรมที่เราอยากจะให้มันเป็นในมุมมองของผู้ใช้งาน เข้าใจความแตกต่างไหมครับ อย่างเช่น ถ้าผมได้รับมอบหมายให้เขียนโค้ดฟังก์ชัน sort สำหรับการเรียงข้อมูลใน array ถ้าผมต้องการจะ test ว่าผมเขียนโค้ดถูกต้องตามอัลกอริทึมหรือเปล่าเนี่ย สมมติผมใช้อัลกอริทึม bubble sort นะฮะ ผมก็ต้องไปเขียน test case เพื่อตรวจสอบว่าโค้ดผมเนี่ยวน loop i กับ j ถูกต้องหรือเปล่า มีการเปรียบเทียบข้อมูลไปทั้งหมด n คูณ n ลบ1ส่วน2ครั้งจริงหรือเปล่า หรือใช้ data structure ที่ถูกต้องหรือเปล่าในการเก็บข้อมูลตามอัลกอริทึมนั้น อันนี้คือการทดสอบในมุมอัลกอริทึม แต่ในการทำ TDD เนี่ยเราสนใจในมุมมองของพฤติกรรมเป็นหลัก ซึ่งพฤติกรรมของฟังก์ชัน sort ในมุมมองของคนเรียกใช้งานเนี่ย คือมันต้องเรียงข้อมูลได้ แค่นั้นเลยฮะ ก็คือใส่ array เข้าไปแล้วมันเรียงข้อมูลออกมาให้เราจบ พฤติกรรมในมุมมองของคนใช้งานเนี่ย คือเราไม่สนนะฮะ ว่าข้างในมันจะ implement ยังไง คุณจะใช้ bubble sort คุณจะใช้ quick sort หรืออัลกอริทึมที่คุณคิดขึ้นมาเองก็ได้ performance เนี่ยจะเป็นยังไงก็ยังไม่สนตอนนี้ ขอแค่ให้มันสามารถเรียงข้อมูลได้เสมอก็พอ นี่คือ test case ใน TDD เพราะงั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการทำ test ในมุมมองทั่วๆไป แต่มันเหมือนเป็นการเขียน specification มากกว่า คือใช้ test case เนี่ยเป็น document ในการอธิบายว่าระบบของเรามีพฤติกรรมยังไง แล้วเราค่อยเริ่มเขียนโค้ดตามพฤติกรรมนั้น ซึ่งในโค้ดเนี่ยเราก็จะเขียนยังไงก็ได้ฮะ ขอแค่ให้มันทำตามพฤติกรรมที่เราระบุเอาไว้ก็พอ แล้วเราค่อยมา refactor ทีหลังในขั้นตอนสุดท้าย ทีนี้ถามว่าแล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะฮะทำ test แบบปกติไปเลยไม่ดีกว่าหรอ อย่างที่บอกนะฮะ เพราะว่าจุดประสงค์ของ TDD เนี่ยมันไม่ใช่การทำ test แต่เป็นการออกแบบ พูดถึงเรื่องการออกแบบเนี่ยนะฮะ โดยทั่วไปเรามักจะมีปัญหากันอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือออกแบบน้อยไป กับแบบที่ 2 คือออกแบบเยอะไป แน่นอนว่าถ้าเราออกแบบน้อยไปหรือไม่ออกแบบเลยเนี่ย ไม่คิดถึงเรื่องของความยืดหยุ่นของดีไซน์หรือการ reuse อะไรเลยเนี่ย โค้ดที่ออกมาฮะมันก็จะ maintain ยาก test ยาก แก้ไขต่อเติมก็ยากในอนาคต แต่กลับกันถ้าเราพยายามที่จะออกแบบทั้งระบบให้เสร็จเรียบร้อยหมด แล้วค่อยเริ่มเขียนโค้ดทีเดียวเนี่ย มันก็ยากที่จะทำได้ดีอีก หรือจริงๆ ผมคิดว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งตอนออกแบบเนี่ย เราจะยังนึกถึงรายละเอียดบางอย่างไม่ออก จนกว่าเราจะได้เริ่มเขียนโค้ดจริงเท่านั้น แต่กว่าเราจะได้เขียนโค้ดจริง เรารู้ว่าดีไซน์ที่เราออกแบบไว้มันผิดเนี่ย มันมีปัญหาเนี่ย ก็สายเกินไปแล้ว แก้ยากเกินไปแล้ว เพราะว่าเราออกแบบทั้งระบบเสร็จหมดแล้วนั่นเอง เพื่อไม่ให้เรามีปัญหาออกแบบน้อยไปหรือออกแบบเยอะไปเนี่ยนะฮะ ใน TDD เนี่ยเราเลยค่อยๆเขียนทีละ1 test case หรือเรียกว่าค่อยๆระบุทีละ1พฤติกรรม แล้วเขียนโค้ดทันที เพื่อให้สมองเราค่อยๆคิด ค่อยๆนึกถึงรายละเอียดเป็นเรื่องๆไป แล้วค่อยๆออกแบบทีละส่วน เพิ่มขึ้นมาทีละนิด ถ้าพบว่าดีไซน์มันเริ่มจะดูไม่เหมาะสม หรือโค้ดที่เพิ่มเข้าไปใหม่เนี่ยมันเริ่มจะดูเละแล้ว เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนดีไซน์ใหม่แล้ว refactor โค้ดได้ทันที มันก็จะทำให้ดีไซน์การออกแบบของโค้ดเราเนี่ยมีคุณภาพดีอยู่เสมอ Refactor เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นงานที่เหนื่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเรา refactor อย่างสม่ำเสมอ คือเมื่อพบว่าโค้ดมีกลิ่นแปลกๆเนี่ยก็ refactor ทันที มันจะง่ายมากฮะ เพราะว่าโค้ดที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยเราเขียนเสร็จได้ภายในแบบ 5 นาทีอะไรอย่างนี้ การ refactor มันก็จะใช้เวลานานกว่านั้นไม่มากหรอกฮะ เทียบกับว่าถ้าเราเขียนโค้ดฟีเจอร์หนึ่งใช้เวลาไปแบบ 3 เดือน แล้วเรากลับมา refactor ทีเดียว อันเนี้ยนรกจริง จุดสำคัญคือเราต้องขยัน refactor อยู่เสมอ ทำทันทีที่รู้สึกว่าดีไซน์เรามีปัญหา แล้วมันจะไม่หนักเกินไปครับ แต่การที่เราจะ refactor ได้ เราก็ต้องรู้อยู่ 2 อย่างใช่ไหมฮะ 1 คือเมื่อไหร่ที่โค้ดควรจะ refactor และ 2 คือจะ refactor ยังไงให้ดี เพราะงั้นความรู้เรื่องของ software design principles หรือทฤษฎีการออกแบบ software และ design pattern หรือว่ารูปแบบการออกแบบที่เรียกว่านิยมนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก และ Developer ทุกคนเนี่ยควรจะต้องศึกษา ถ้ามีโอกาสผมอาจจะเอามาเล่าให้ฟังแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ guideline ง่ายๆว่าเมื่อไหร่ควรจะ refactor อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเวลาที่เราทำ TDD อะฮะ ถ้าเรากำลังเขียน test case สำหรับพฤติกรรมอย่างหนึ่งอยู่ แล้วเราพบว่า test case ที่เราเขียนเนี่ยมันแบบว่าเขียนยากมาก เช่นมีการ set up ที่ซับซ้อนกว่าจะ test ได้ หรือต้องใช้ mock ใช้ fake อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ TDD มันฟ้องออกมาว่าการออกแบบของเราเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วหรือเปล่า อย่างเช่นเราอยากจะทดสอบแค่บางส่วนของระบบหรือบาง method เล็กๆ เช่นเช็คค่า output string ตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ ถ้าเราต้อง set up ทั้งระบบขึ้นมาก่อน ทั้ง API server ต่อ database ต่ออะไรเต็มไปหมดก่อน ถึงจะ test ได้ ทั้งๆที่มันไม่ได้จำเป็นต้องใช้อะฮะ แบบนี้แปลว่าการออกแบบของเรามี coupling สูง ไม่เป็น modular ไม่ได้คิดถึงเรื่องของ separation of concerns ไม่ได้มีการทำ abstraction ที่เหมาะสม และอาจจะไม่ได้ใช้แนวคิดเรื่องของ inversion of control และทฤษฎีอื่นๆเต็มไปหมดนะฮะ วิธีแก้ก็คือเรานำ design patterns ต่างๆ มาใช้ เช่น dependency injection และ port and adapter และกำหนด interface ของ class ต่างๆ ให้มี abstraction ที่เหมาะสม คำศัพท์แต่ละอย่างที่พูดไปคืออะไรบ้างเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ ถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังอีกที ทีนี้อยากจะพูดถึงเรื่องที่เข้าใจผิดกันบ่อยๆ อีกนิดนึง อย่างที่ผมบอกนะฮะ จริงๆ คนเขียนโค้ดทุกคนเนี่ยควรจะเป็นคนที่รับผิดชอบคุณภาพโค้ดของตัวเอง เราจึงต้องทำ TDD แต่ทีนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่า TDD เนี่ยมันเป็นการเพิ่มงานให้กับเราหรือเปล่า เพราะเราต้องเขียน test case ด้วย ต้อง refactor ด้วย จากเดิมที่เราอาจจะเขียนโค้ดกันอย่างเดียวนะฮะ มันจะทำให้โปรเจกต์เราเนี่ยช้าลงหรือเปล่า จากประสบการณ์ผมมองว่ามันก็อาจจะจริง แต่ถ้าคุณฝึก TDD จนคล่องเนี่ย การเขียน test case หรือ refactor code นะฮะ มันไม่ได้ใช้เวลาเพิ่มขึ้นขนาดนั้นนะฮะ กลับกันมันจะบังคับให้คุณเนี่ยต้องคิดถึงดีไซน์ที่เหมาะสมมากขึ้น ซึ่งดีไซน์ที่ดีฮะ อย่างที่บอกมันจะช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากในอนาคต เมื่อมีการต้องกลับมาแก้ไขหรือแบบต่อเติมต่างๆ เพราะงั้นในช่วงแรกๆ มันอาจจะทำให้ช้าสักหน่อยก็เป็นไปได้ แต่ในระยะยาวเนี่ยมันจะทำให้โปรเจกต์เราเดินหน้าไปได้มากกว่า ไม่ติดขัด ไม่ต้องกลับมาปวดหัวกับโค้ดเก่าๆ แล้วก็แบ่งงานให้กับคนในทีมได้ง่ายด้วย อีกเรื่องที่มักจะผิดพลาดกันอยู่บ่อยๆ ก็คือว่าเรามักจะทำ test ผิดจุดนะฮะ ไปทำ test case สำหรับทดสอบ implementation หรือ algorithm แทนที่จะเป็นทดสอบพฤติกรรม อันนี้คือที่ยกตัวอย่างไปในเรื่องของฟังก์ชัน sort ข้อมูลเมื่อกี้นี้นะฮะ แต่อยากจะขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนึง ว่า test case ที่ทดสอบในมุมของ implementation หรือ algorithm เนี่ย มันไม่ควรทำ เพราะมันเป็น test case ที่เปราะบาง หมายความว่ามันจะพังได้ง่าย เหตุผลคือ algorithm หรือวิธีการ implement code เนี่ย มันเปลี่ยนบ่อยกว่าพฤติกรรม พฤติกรรมของระบบนะฮะ โดยทั่วไปมันจะเปลี่ยนเมื่อ user มีการเปลี่ยน requirement ซึ่งส่วนมากถ้าเรา manage scope ของ project ได้ดีอะฮะ การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่มันควรจะไม่รุนแรงมาก มันก็น่าจะไม่ค่อยกระทบกับ test case เราบ่อย แต่การ implement code หรือ algorithm เนี่ย มันเปลี่ยนง่ายกว่า และมีหลายเหตุผลที่จะทำให้มันต้องเปลี่ยน อย่างเช่นวันนี้โค้ดเราอาจจะใช้ recursive function ในการเข้าถึงข้อมูลข้างใน data structure อะไรสักอย่างนะครับ แต่พอมาพรุ่งนี้เนี่ยเราอาจจะอยากเปลี่ยนไปใช้ loop แทน เพื่อให้ performance เนี่ยมันดีขึ้นอะไรทำนองนี้ แค่นี้ test case เก่าเราก็อาจจะพังแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยน test case ของ algorithm เดิม หรือลบทิ้งเขียนใหม่หมด ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ ยกเว้นถ้าคุณบอกว่ามันเป็นอัลกอริทึมที่ซับซ้อนหรือแบบเป็นหัวใจสำคัญของระบบคุณต้องใช้ไปอีกหลายปีอะไรแบบนี้ก็อาจจะควรทำ TDD มั้งฮะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะทำกันในระดับของพฤติกรรมบนดีไซน์เป็นหลักๆ ก็พอ อันนี้ก็คือเรื่องของ TDD ที่ผมนำมาเล่าในพอดแคสต์นี้นะฮะ โดยสรุปเนี่ย TDD ก็คือ process ที่ช่วยให้เราได้ค่อยๆ ออกแบบระบบไปพร้อมๆ กับการเขียนโค้ดและ refactor อย่างสม่ำเสมอนะครับ มี 3 ขั้นตอนก็คือ test code refactor 1 test คือ test case สำหรับพฤติกรรมที่เราจะ implement นะฮะ เขียนมา 1 test case ก่อน 2 คือเขียนโค้ดให้ทำ test case นั้นผ่านได้ และ 3 คือ refactor เมื่อเห็นว่าการออกแบบของโค้ดเราเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาทำ3อย่างนี้วนไปนะครับ ก็หวังว่า Podcast นี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เข้าใจไม่ยากเกินไปนะครับผม ถ้ามีโอกาสผมก็คิดว่า อยากจะมาทำโจทย์ TDD ให้ดูจริงสักคลิปหนึ่ง แต่จะมาเมื่อไหร่ก็รอติดตามได้ทางช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook Copy Paste Engineer นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ